สวัสดีครับ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน พอดี พี่วินัยนึกมั่น แกจอดรถไว้ที่ ใต้สะพานข้ามแยก ใต้สะพานข้ามแยก ตรงนี้แยกอะไรอ่ะ แยกลาดพร้าวไหม ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูเบอร์โทรก่อน โอ้กล่องก็กลับไม่ได้ นครบาล2สน.พหลโยธิน อันนี้ป้าย อันนี้ป้าย อันนี้ป้ายอะไรไม่รู้ อันนี้เขาเรียกแยกอะไรไม่รู้นะ แต่ตรงไปเนี่ยเป็นศาลอาญารัชดาเนี่ยตรงไปเนี่ยเป็นศาลอาญารัชดา แล้วทีนี้ มาดู นี่คือเส้น จะขาวแดงหรือขาวดำผมไม่รู้หรอก นะ ปึ๊บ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  เส้นมันหมดแค่นี้นะ เส้นมันอยู่แค่นี้แต่รถ พี่วินัยจอดอยู่ตรงนี้ มันไม่มีเส้น มันไม่มีเส้นแล้วมันก็ยาวไป ยาวไป ยาวไปจนถึงเส้นนี้ จนถึงเส้นนี้ พามาดู มันไม่มีเส้นมันไม่มีขาวแดงมันไม่มีขาวดำอ่ะนะ แต่โดนล็อกล้อ อุปกรณ์ล็อกล้อนี่เป็นคุรุภัณฑ์หรือเปล่า มีหมายเลขคุรุภัณฑ์ไหม เดี๋ยวหาหมายเลขคุรุภัณฑ์ก่อน ไม่มีนะ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กถ้าไปล็อกล้อแม็กผมเนี่ย ผมแจ้งความเสียหายเลยนะ เอาเหล็กมาล็อกใส่ล้อแม็ก นะ อันนี้มันอยู่ใต้สะพานข้ามแยก อยู่ในเส้นนะครับอยู่ในเส้น แต่ ข้างๆเนี้ยข้างๆเนี้ย มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีสีอะไรเลย นะ แล้วก็ดูจอดห่างจากฟุตบาทนี่ จอดห่างจากฟุตบาทคืบหนึ่ง แต่มันไม่มีเส้นอะไรเลย เห็นไหม เส้นอยู่ตรงนี้ นี่ขาวแดงหรือขาวดำก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ แต่ตำรวจมาล็อกล้อ ป้อมตำรวจอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้เดินไปแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ป้อมสักคน นะครับ ตอนเนี้ย พี่วินัย นึกมั่นนะ พี่วินัยนึกมั่น ไปสน.กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ น่าจะเป็นพหลนะครับ น่าจะเป็นพหลโยธิน ผมไม่รู้หรอกนะผมไม่รู้หรอกว่า จอดแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นขาวแดงหรืออะไรขาวอะไรก็ไม่รู้เลย นะครับ อันนี้ผมว่าผิดกฎหมายแน่นอนแต่เมื่อกี้ผมมาเนี่ย มีรถจอดอยู่ตรงเนี้ยสองคันเนี่ยรถจอด ตรงนี้สองคันแต่ไม่โดนล็อกล้อนะครับซึ่งจอดอยู่ตรงเนี่ยไอ้เส้นเนี้ย มันแดงหรือดำก็ไม่รู้ แต่ของพี่วินัยจอดนะครับเนี่ยจอดตรงที่ไม่มีเส้น จอดตรงที่ไม่มีเส้นไม่มีเครื่องหมายจราจร เห็นไหม เห็นป้ายห้ามเห็นป้ายห้ามจอดไหมเห็นป้ายเครื่องหมายจราจรไหมผมไม่เห็นไง ผมเลยสงสัยแค่สงสัยเฉยๆนะครับ เจ้าของรถนั่งซ้อนท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสน.แล้ว <laughs> พี่วินัยนึกมั่น โดนล็อกล้อ จริงๆแล้วการล็อกล้อเนี่ยมันต้องล็อกด้านขวาใช่ไหม มันต้องล็อกด้านขวาถ้าเกิดเขามาขึ้นรถแล้วเขาไม่มองไม่เห็นเนี่ยล่ะ ฮะ อันนี้ล็อกอยู่ด้านซ้ายนะ ถ้าเกิดเจ้าของรถมาขึ้นรถนะครับซึ่งพวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้นพวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเขาเดินมาขึ้นรถ โดยไม่เห็นเนี่ย ผมแค่สังเกต เพราะต้องขึ้นขับฝั่งนี้ นะครับ แต่ไปล็อกล้ออยู่ฝั่งนู้น ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่านะ อาจจะทำให้รถเสียหายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมแค่สงสัยเฉยๆผมไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะผมแค่สงสัยเฉยๆ ที่ผมไลฟ์เนี่ยผมไลฟ์อยากถามเจ้าหน้าที่ว่า รถคันนี้เนี่ยแล้วรถคันนี้ เนี่ยรถคันนี้ผิดข้อหาอะไรผมแค่อยากรู้แค่นั้นเองครับ ผมไม่ได้บอกว่ารถผิดหรือรถถูกหรือเจ้าหน้าที่ผิดจะได้ถูกผมไม่ได้บอกนะ ผมแค่อยากรู้ว่า ผิดข้อหาอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องมือล็อกล้อ อันนี้เป็นของหน่วยงานราชการหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ หรือว่าทำขึ้นมาเอง หาหมายเลขคุณลูกคันไม่เจอ ไม่น่ามีอ่ะ ไม่น่ามีหมายเลขคุณลูกคันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูก ผมแค่สงสัย ประชาชนสามารถสงสัยได้นะครับสงสัยก็ถ้าใครรู้ก็ตอบหน่อยนะครับ ถ้าใครรู้ก็ตอบหน่อยแค่ผมแค่สงสัยเฉยๆนะ สงสัยว่าผิดข้อหาอะไรผมแค่สงสัยเฉยๆผมไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเจ้าหน้าที่ตอบได้ก็ จะเป็นพระคุณมากนะครับ เพราะผมสงสัยไงว่ามันผิดข้อหาอะไร ไม่ใช่มาถึงจะมาล็อกรถผมอีกอ่ะไม่เอานะ อันนี้พี่วินัยเขาโทรหาผม ผมก็เลยขี่รถมาหาแกเพื่อจะมาดูว่า ไอการล็อกล้อเนี่ย มันโดนข้อหาอะไร ผมงงไงผมงงผมอยากรู้ว่าโดนข้อหาอะไร โดนล็อกล้อครับ พี่สนั่นแค่พี่ดูทะเบียนรถก็ผิดแล้วพี่ไม่ต้องไปซื้อหวยนะเสียดายเงิน แค่พี่ดูทะเบียนรถพี่ก็ดูผิดแล้ว ให้ดูใหม่ <laughs> อย่าไปซื้อหวยนะพี่ผิดแน่นอนงวดนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่กลับมาส่งพี่วินัยก่อน เดี๋ยวผมจะสอบถามว่า เขาโดนข้อหาอะไรมันผิดยังไงนะครับ ประชาชนสงสัยเฉยๆผมสงสัย ผมสามารถสงสัยได้นะครับผมสามารถสงสัยได้ ถ้าสงสัยแล้วให้คำตอบกระจ่างก็จบนะครับ ผมไม่รู้ไงพี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ห้ามจอดหรืออะไรอย่างงี้ไงผมไม่รู้ผมแค่สงสัย เพราะว่าผมไม่เห็นป้ายหนึ่งละผมไม่เห็นป้ายนะผมไม่เห็นป้ายแล้วก็ ไอ้ตรงที่พี่แกจอดเนี่ย มันไม่มีสัญญาณจราจร มันไม่มีสัญญาณเส้นขาวดำเส้นขาวแดงนะครับ แล้วก็ป้ายบ่งบอกว่า ห้ามจอดเวลานี้เวลานี้มันไม่มี ผมเลยสงสัยเฉยๆส่วนนี้คือป้ายของเขาที่ เขาเอาไว้ตั้งด่าน เอาไว้ตั้งด่านแต่เก็บไว้สภาพนี้ เก็บไว้สภาพนี้ไม่รู้ว่าจะอันนี้หรือเปล่า สภาพการเก็บ ของสน.พหลโยธิน เขาเก็บกันแบบนี้เหรอครับ อุปกรณ์ ป้ายจุดตรวจ ใช่ไหมเขาเก็บกันแบบนี้ไหม อ๋อสน.พหลโยธินนี่สน.พหลโยธิน แต่ป้ายเอามาทิ้งแบบนี้ผมว่ามันดูเปลืองภาษีไงก็ไม่รู้ อันนี้ส่วนป้ายอะไรผมไม่จับนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไปทำลายทรัพย์สินเขาอีก เดี๋ยวรอดูพี่วินัยจะมาหรือเปล่าเมื่อกี้โทรหาแล้ว ผมก็รีบด้วยดิ แค่แบ่งปันบรรยากาศให้ดูเฉยๆครับว่า เนี่ยที่จอดแบบเนี้ยจอดแบบนี้มันผิดข้อหาอะไรผมแค่อยากรู้เฉยๆนะ ไม่ได้มีอคติอะไรกับเจ้าหน้าที่นะครับแค่อยากได้คำตอบเฉยๆอยากได้คำตอบเฉยๆ เดี๋ยวเผื่อใครมาไม่ทัน ให้ดูอุปกรณ์ล็อกล้อของสน.พหลโยธิน อุปกรณ์ล็อกล้อ ไม่รู้ว่ามีหมายเลขผู้ลูกค้าหรือเปล่า ประเด็นที่ผมเห็นก็คือมีรถสองคันจอดต่อพี่วินัยเมื่อกี้ มีรถสองคันจอดต่อแกสองคันเนี่ยจอดตรงนี้เลยตรงเส้นเลย แต่ไม่โดนล็อกล้อเพิ่งขี่ออกไปเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่ผมจะไลฟ์สดเนี่ยมีรถสองคันจอดอยู่ตรงเนี้ย เพิ่งขี่ออกไปตอนที่ผมเริ่มไลฟ์สด แล้วรถพี่วินัยโดนล็อกคนเดียวสองคันนี้ไม่โดนผมก็เลยสงสัย ว่าเหตุผลคืออะไรทำไมต้องโดนของพี่วินัยคนเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาต ยุติไลฟ์สดเดี๋ยวผมโทรหาพี่วินัยก่อนว่าเป็นมายังไงเพราะตอนนี้พี่วินัยอยู่ที่สน.พหลโยธินนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบขอบคุณครับสวัสดีครับ